สวัสดีครับ ผมชื่อ KOP นะครับสรุตกวีกิจพนิษฐ์ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับผม แนวเพลงที่ชอบ KOP ชอบเพลงพวก K-pop ครับผม คือผมมาชอบในความเป็นไอดอลของเขา แล้วก็รู้สึกว่าสักวันหนึ่งอ่ะเราอยากจะเป็นไอดอลให้ได้แบบเขาที่เราดูบ่อยๆครับผม ถ้าเป็นจุดแข็งของ KOP เนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องของด้านการเต้นครับผมตั้งแต่เด็กๆอ่ะผมไปซื้อขนมที่ร้านสะดวกซื้อใช่ไหมในร้านสะดวกซื้ออ่ะมันเปิดเพลงพอดีจู่ๆเราก็เริ่มเต้นเริ่มขยับตัวไปเองโดยที่เราไม่รู้ตัวจนพอโตมามีเวทีไหนประกวดเนี่ยผมก็เริ่มมาจากตรงนั้นก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเต้นเนี่ยเป็นจุดแข็งของ KOP ครับผม รู้สึกว่าเป็นรักยิ้มของตัวเองครับผม เป้าหมายสูงสุดของการมาแข่ง Alpha ของผมก็คือจะเล่าก่อนว่าผมอ่ะไม่เคยฝึกร้องมาก่อนเลยได้แต่ฝึกเต้นอย่างเดียวแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยจะได้พิสูจน์ตัวเองครับผมเพื่อที่จะเป็น Alpha ได้ครับผมฝาก KOP ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว KOP จะทั้งเต็มที่แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับจะโชว์ให้ดูว่าทั้ง skill การเต้นและการร้องของ KOP เนี่ยเป็นยังไงแล้วเจอกันในรายการนะครับ